สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ไม่ทราบวันนี้คุณลูกค้ามาติดต่อเรื่องอะไรคะ
มาดูรถ MG ครับผม
ค่ะเคยติดต่อเซลล์หรือยังคะ
ยังครับ
ยังนะคะโอเคค่ะนั้นเชิญตรงนี้ค่ะ
ได้ครับ
เชิญนั่งก่อนค่ะ
ได้ครับผม
รับน้ำกาแฟหรือชาดีคะ
เอาน้ำเปล่าครับ
ค่ะสักครู่ค่ะ
ครับ
น้ำค่ะ
ผมครับ
ขออนุญาตนั่งนะคะ
นะครับผม
ชื่อปารวีนะคะเป็นที่ปรึกษาการขายที่จะดูแลคุณไม่ทราบคุณลูกค้าชื่อคุณอะไรนะคะ
ครับ ชื่อวินครับ
วินนะคะดูแลคุณวินนะคะ
ได้ครับผม
วันนี้ที่คุณวินมาดูรถ MG ดูรุ่นไหนอยู่คะ ที่สนใจอยู่อะค่ะ
ดู MG5 ครับ
MG5 นะคะ
ได้
ดูเป็นรุ่นไหนมาก่อนไหมคะ
ตอนแรกดูเป็นรุ่น X ครับ
ค่ะค่ะ ถ้า MG5 จะมีหลายรุ่นนะคะแต่ถ้าตรงนี้ข้างบนที่มีโชว์อยู่ค่ะจะเป็นรุ่นตัว
อ่า
D Plus นะคะเดี๋ยวจะพาไปดูรถก่อนนะคะเผื่อคุณวินสนใจตัว D Plus
ได้ครับได้
ค่ะ ค่ะเรียนเชิญคุณวินดูรถก่อนนะคะ
ได้ครับ
รุ่นนี้นะคะจะเป็น MG5 ตัว D Plus นะคะ
ครับผม
โดยกระจังหน้าออกแบบสปอร์ตสวยงามนะคะพร้อมไฟหน้าโปรเจคเตอร์ LED นะคะแล้วก็ล้อแม็กจะเป็นขอบ 17 นะคะค่ะมีหลังคาซันรูฟตัวนี้จะเป็นกล้องรอบคันนะคะกุญแจจะเป็นระบบ keyless นะคะ
ครับ
เดี๋ยวเชิญลูกค้าตรงนี้ค่ะ
ได้
เชิญนั่งเลยค่ะขออนุญาตนะคะ
ครับ
เบาะจะเป็นเบาะไฟฟ้านะคะพวงมาลัยปรับได้2ระดับนะคะ
ครับผม ครับ
โดยจะมีเบรกมือไฟฟ้าพร้อมปุ่มออโต้โฮ
อืมครับผม
นะคะ เชิญลูกค้าดูห้องผู้โดยสารด้านหลังนะคะ ห้องผู้โดยสารจะกว้างขวางนะคะ
ครับ
โดยนั่งสบายโดยตอนหลังจะมีระบบแอร์ตอนหลังมาให้พร้อมช่องเสียบ USB นะคะแล้วก็จะมีตัว ISOFIX ให้นะคะจะเป็นเบาะหนัง
ครับ
นะคะเชิญคุณวินดู ท้ายนะคะ ไฟท้ายจะเป็น LED นะคะพร้อมไฟตัดหมอกหลัง
ครับ ครับผม
นะคะมีเซ็นเซอร์3จุดนะคะพร้อมกล้องหลังนะคะ
ครับ
ฝาท้าย สามารถเปิดได้โดยระบบแบบผ่อนแรง
ครับ
ห้องเก็บสัมภาระกว้างขวาง
อืม
เบาะหลังนะคะสามารถพับเบาะลงได้เดี๋ยวทำให้ดูนะคะ พับลงมาได้อย่างนี้เลยนะคะ
ครับ
เดี๋ยวเรียนเชิญคุณวินตรงนี้ค่ะ
ได้ครับ
รถรุ่นนี้นะคะจะมีหลังคาสลูปโดยมีม่านบังแดดมาให้นะคะ
ครับผม
ค่ะแล้วก็ระบบของเราจะเป็นหน้าจอ 10 นิ้วระบบสัมผัสนะคะสามารถเชื่อมต่อบลูทูธ Apple CarPlay แล้วก็ Easy Connect ได้นะคะ เดี๋ยวเรียนเชิญคุณวินข้างหน้าเลยค่ะ รถตัวนี้จะนะคะจะเป็นเครื่อง 1,500 เกียร์ CVT 8 speed นะคะแรงม้าอยู่ที่ 114 แรงม้านะคะโดยรถรุ่นนี้ค่ะสามารถเติมน้ำมันตั้งแต่ E85 E20 ได้นะคะระบบความปลอดภัยจะมี ABS EBD BA นะคะและอื่นๆอีกมากมายนะคะ
ครับ
เชิญทดลองขับนะคะเรามีรถทดลองขับของ MG 5 อยู่ค่ะนะคะ
ได้ครับ
ยังไงขอรบกวนใบขับขี่ด้วยนะคะ